สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มี แนวทางนะครับเป็นแนวทางตัวเลขครับเป็นลาวพัฒนานะครับเนาะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ครับชุดนี้เป็นของ เก๋ใหญ่เมืองทองครับเก๋ใหญ่เมืองทองครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเนาะนี่ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดวันที่ยี่สิบสี่ครับ เลขที่ออกกับเป็นเลขสามสอง สามสองศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปดแหละครับศูนย์แปดมัดสุโตนะครับเนาะศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม สามสองศูนย์ห้าครับอันนี้เป็นเลข ครับชุดเต็มครับ กับสามสองแหละครับเป็นเลขรางครับ ครับชุดนี้เกียร์ใหญ่หลุดไปครับ สำหรับเกียร์ใหญ่ให้มากกับหลุดไปที่เก้าพุ่นครับ หลุดไปที่เก้า เลขวินของเกียร์ใหญ่ก็เป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับ ศูนย์ก็มาครับมาแต่ศูนย์ตัวเดียวขอรอครับ เลขสี่ตัวมาแต่ศูนย์เนาะครับเนาะครับศูนย์ สำหรับเก้าเพิ่นจับเดินเก้ามาอย่างเดียวครับเดินเก้า เพิ่นให้มาเก้าสองเก้าสี่เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับ หลุดเก้าอย่างเดียว เลขสามตัวเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ครับ หลุดหมดครับ มาวิ่นตัวเดียวมาแต่ศูนย์ขอหมออยู่ผู้เดียวนะครับเนาะครับเอา เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับมีเขามีรถเป็นของธรรมดาเด้อครับเด้อครับ ครับกับ เพิ่นได้ส่งมาแล้วครับเนาะครับได้ส่งมาฮอดแล้วครับ ก็สิได้ลงตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วครับ มักกะจัดเด้อครับเด้อครับขัดกะผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ ครับสำหรับชุดนี้ เพิ่นให้มากค่ะมีบุญ เพิ่นให้รูดมาเลยครับรูด ครับเลขรูดของเพิ่นก็ งามอยู่ครับ ลาวพัฒนาครับลาวเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับสำหรับเลขรูดครับ รูด เก๋ใหญ่รูดไปที่แปดกับสองครับ แปดกับสองครับ สำหรับเลขวินครับ เลขวินเพิ่นให้ไปที่ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ห้าเจ็ดแปดสี่โตครับ มีเลขสี่โต จับคู่ครับจับคู่ ก็มีสองศูนย์ครับสองศูนย์ หกคู่ครับมีหกคู่ สองศูนย์สองเจ็ด สองแปด แปดที่นี่ครับแปดแปดเจ็ด แปดเจ็ด แปด แปดหกครับ แปดศูนย์ ครับ อันนี้เป็นเลขสองตัวครับบนรางคูณไปครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มัก ผู้คัดผ่านนะครับ ก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับทางช่อง เจ็ด เก้าแปด เลขสามตัว สามตัว สามตัวมาเจ็ด เจ็ดเก้า แปด อีกตัวครับศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ห้าแปด ครับมีแค่นี้ครับบ่หลายครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่เมืองทองครับ อันนี้เป็นเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับเป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับ ครับ กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับลาวพัฒนา มีให้เบิ่งเป็นประจำจันทร์พุธศุกร์ครับ ครับสำหรับเลขเก๋ใหญ่กลมเด่น เกียร์ใหญ่กลมเด่นเป็นตัวใดล่ะ อ๋อเกียร์ใหญ่อันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อเอาแบบวินครับ สี่ตัวมาตัวหนึ่งครับ มาสี่ตัวก็ได้งวดนี้ครับ สำหรับกลุ่มเด่น กลุ่มเด่นไปที่สองครับเด่นไปที่สอง แปดล่องครับ สองแปดแปดสองกลับเอาครับไปกลับเป็นกลับให้พร้อมครับตัวนี้ แปดสองครับ แปดสองแปด แปดสองแปดศูนย์ครับแปดศูนย์ ครับ มาแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขครับ บ่หลายตัวนะครับเนาะครับเอา ของเก๋ใหญ่นะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ ผู้คัดกับพานนะครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับประจำวันที่ยี่สิบเจ็ด ลูดไปที่แปดกับสองครับกลมเด่นสองครับ กลมเด่นสองแปดแล้วครับเลขสองตัวครับมีหกคู่ครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ นี่ สองศูนย์สองเจ็ดสองแปด แปดเจ็ดแปดหกแปดศูนย์ครับอันนี้เป็นเลขหกคู่ เลขหกคู่ครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับสองทุ่มครับมีเฮ่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ จุดของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องละครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวครับดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ